เรื่องนี้เป็นเรื่องของมนุษย์เงินเดือนนะครับก็คือเขาบอกว่าเขาทำงานมานานแล้วแหละ
ครับ
เงินเดือนเพิ่ง สามหมื่นสองพัน นะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี จะมีเงินเกษียณ
อืมครับ
สิบห้า ล้านได้ไหม
อ่าฮะวางเป้าอยากมีสิบห้าล้าน
ใช่ครับ
ตอนเกษียณใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับมีความเป็นไปได้ไหมอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าจะวางแผนการเงินยังไงมีแบบนั้นได้นะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้ครับ
เบื้องต้นแรกก่อนนะภายใต้เงินเดือน สามหมื่นสองพัน
ครับ
นะครับ สามหมื่นสองพัน ถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่ได้มีภาระไม่ได้ก่อหนี้สินที่หนีไม่ออกไว้มากมายนะควรจะวางแผนเก็บเงินกันยังไง
อืม
เก็บสักเท่าไหร่และจะทำให้มีเงินได้ประมาณเท่าไหร่มันจะมีวิธีคำนวณอยู่สองวิธีวิธีแรกคำนวณแบบแบบแฟลตแบบเส้นตรงอ่ะคือจากนี้ไปจนกว่าจะอายุหกสิบเนี่ยหรือหกสิบห้าแล้วแต่จะวางแผนนะเก็บมันเท่าๆกันทุกปีซึ่งพอคิดเสร็จหมดแรงใจ
<laughs>
โอเคมาดูดูตัวอย่างวิธีคิดนะครับ
ครับ
เนื่องจากใช้ Excel มันใส่สูตรคำนวณยุ่งยากหน่อยจะใช้แอปในการคำนวณนะครับทางการเงินครับอ่ะมาดูกันครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเรามาดูลองวิธีคำนวณแบบแฟลตแบบเส้นตรงกันนะก็คือใช้แอปคำนวณแบบ ที วี เอ็ม ก็คือตั้งเป้าหมายใช่ไหมตั้งเป้าหมายว่าเอาจะมีสิบห้าล้านก็ใส่ Future Value สิบห้าล้านนะครับสิบห้าล้านนะครับจากนั้นก็มาดูว่าอีกกี่ปีกว่าจะเกษียณเราเพื่อง่ายๆเป็นปีกันเก็บนวลนะเป็นปีนะครับสมมติวันนี้อายุเขาสามสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตั้งเป้าถ้าเอาเท่าไหร่หกสิบ หกสิบก็ยี่สิบหกปีอ่ะใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบหกปีทีนี้พอเก็บจะต้องเก็บกันปีละเท่าไหร่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้หาผลตอบแทนได้เท่าไหร่ล่ะถูกไหมอ่าเราดูง่ายๆสมมติเราเก็บที่แบงก์แบงก์บอกเอาเป็นดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วการรับรอง สองเปอร์เซ็นต์ นะอ่าสมมติรับรองได้ว่าจากนี้ยี่สิบหกปีแบงก์ให้ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดแล้วนะซึ่งบางคนก็บอกทันทีประจานไม่มีทางที่แบงก์จะไม่ลดดอกเบี้ยต่ำกว่าสองในจากนี้ไปยี่สิบหกปีเพราะว่าเดี๋ยวต้องโดนรัฐบาลบีบคอให้แบงก์ชาติประกาศลดดอกเบี้ย <laughs> อ่ะโอเคมาดูถ้า สองเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่เนี่ยเก็บปีสี่แสนสี่อ่ะพี่ตกเดือนวันเกือบเกือบสี่หมื่นนะไหวไหมล่ะ
อื้อฮือ ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้กันเลยทีนี้
เออเดือน สามหมื่นสองพัน
<chuckles>
ใช่ไหมไม่ใช่ดังนั้นก็ต้องไปปรับที่เรทสมมุติถ้าเราปรับเรทหมายถึงว่าหาผลตอบแทนได้สูงกว่าสองเช่นไหนเป็นเท่าไหร่ได้ล่ะหาได้เป็นสักหกถ้า หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ยัง สองแสนห้าหมื่น ก็ตกเดือน สองหมื่น กว่าอยู่นะ
ก็ยังหนักอยู่
ก็ยังสาหัสอยู่ใช่ไหมเออถ้าปรับได้เป็นสักแปดล่ะถ้าแปดตกเท่าไหร่ครับแสนแปดก็ประมาณสักหมื่นห้ากว่าๆต่อเดือนเงินเดือนสามหมื่นสองเก็บหมื่นห้ากว่าๆยังหนักไหม
ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
หรือยังหนักอยู่นะไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายยากนะเป็นไปได้ยากเพราะเมื่อกี้สามหมื่นสองเราพูดถึงว่านี่ยังไม่ได้หักประกันสังคมไม่หักอะไรเลยนะนั่นน่ะใช่ไหม
เออ ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
เออใช่ไหมก็ยังไม่ได้ใช่ไหมสมมติถ้าเรทผลตอบแทนได้สักสิบล่ะสักสิบล่ะเท่าไหร่ก็ประมาณแสนสามเจ็ดก็หมื่นนิดๆต่อเดือน
อืมนิด
ก็ยังไม่น้อยนะยังหนักนะใช่ไหม
ก็ยังไม่น้อย แล้วก็จะมีคำถามอีก
และสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหาได้เหรอ
เออไอ้สิบ หาได้ไหมอ่ะแต่ไม่ <laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่พอหาได้แต่ก็อาจจะไม่ง่ายมากระยะยาวๆลงทุนยี่สิบหกปีอะนะ
<laughs> อือฮึ
จะผ่านพวกกองทุนกองทุนรวมอะไรพวกนี้พอไหวอยู่ก็อาจจะพอมีแต่ก็ยากนะไม่ได้เรื่องง่ายนะครับต้องต้องเลือกกันเป็นนะครับโทษทีผมว่าปรับให้นิดนึงนะครับนะครับก็ประมาณแสนสองตกเบิร์ก็ไม่ต่างกันหมื่นนิดๆนะโอเคไหมงั้นด้วยวิธีการคิดแบบเส้นตรง flat flat linear linear ไม่ใช่แล้วก็ไม่สอดคล้องความเป็นจริงมากนักหรอกเอายังไงงั้นเราต้องใช้โปรแกรมคำนวณตัวต่อมาคือตัวของ Retirement Calculator นะครับตรง สี่ศูนย์หนึ่ง เค ตรงนี้เอามาดูนะครับมันคำนวณได้ไงตัวนี้คือตัววิธีคำนวณตัวเดียวกับที่ใช้ในการคำนวณพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกบขหลักการของมันคือคิดตัดเงินเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับของรายได้สะสมไปแต่ละเดือนแล้วแต่ละเดือนไปลงทุนนะครับไปลงทุนได้ผลตอบแทนทบต้นสักเท่าไหร่เป็นระยะเวลากี่ปีเงินจะออกมาเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมงั้นเริ่มต้นไงแล้วก็ salary ก่อนนะเงินเดือนพี่ก็ สามหมื่นสองพัน ใช่ไหม
ครับ
สามหมื่นสองพัน ก็ใส่เลย สามหมื่นสองพัน ต่อเดือนนะครับทีนี้หลักการคือตัดกี่เปอร์เซ็นต์ของเดือนเออตัดเปอร์เซ็นต์ของกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนไงเดิมทีมันมีนายจ้างลูกจ้างสมทบถ้าเป็นพวกกบขหรือพวก Provident Fund ใช่ไหม
ใช่
แต่นี่ของเราเคสนี้ถามมาก็คือไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรอกในที่ทำงานกบขก็ไม่ใช่ด้วย
<chuckles>
ดังนั้นงานนี้คือฝั่งเดียว contribution match ฝั่งเดียวเลยพี่เพียวๆคนเดียวไม่ไม่ไม่เกี่ยวนายจ้างถูกไหม
ครับ
เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนดีล่ะหลักการก็บอกว่าเก็บสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สตาร์ทเริ่มต้นประมาณ สามพันสองร้อย ต่อเดือนไอ้ไหวคงไหวได้ สามพันสองร้อย ต่อเดือนแต่ถามว่าถ้าออมแค่ สามพันสองร้อย เราดูก่อนนะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้นะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะพอลง สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยไปลงที่ผลตอบแทนเท่าไหร่อะระยะยาวๆสมมติเราตีแค่แปดพอนะเอาแปดพอนะใช่ไหมถามว่า year until retire ก็สมมติถ้าจะเก็บถึงหกสิบมีเวลากี่ปีนะยี่สิบหกปีถูกไหมครับยี่สิบหกปีทีนี้มันไม่ได้เก็บคงที่ใช่ไหมก็จะปรับเก็บเพิ่มตรงเนี้ย
ยี่สิบหกปี
annual salary rate ก็คือเราจะเก็บเพิ่มเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีจากนี้ไปจะไม่เก็บคงที่เพราะมันเป็นไม่ได้หรอกที่จะเก็บคงที่เป็นไม่ได้เลยใช่ไหมงั้นสมมติถ้าเก็บเพิ่มเฉลี่ยปีละ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ไหวไหมรายได้เราน่าจะเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเอ้ยต่อปีได้ไหมจากนี้ไปถ้า สี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สามพันสองร้อย ปีหน้าก็เพิ่มเดือนละร้อยกว่าบาทเพิ่มได้ไหมปีหน้า
อืม
พอได้นะ
ก็เดือนละร้อยกว่าบาทเองก็ไม่หนักนะ
ใช่ไหม เออเพิ่มเพิ่มเดือนละร้อยบาทในปีหน้าอ้าวเรามาดูแบบนี้เกษียณจะมีเงินเท่าไหร่ครับจะมีสี่ล้านหก
อา
ซึ่งพอไหมไม่พอยังห่างเป้าสิบล้านสิบห้าล้านเยอะมากใช่ไหม
ครับ
ก็เลยต้องมาปรับ contribution ตรงนี้เพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ดีแล้วถ้าเก็บใช่ไหม
อืม
เราดูเพิ่มเท่าไหร่ดีถ้าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรา calculate ใหม่ดูซิหมายความว่าต่อไปนี้เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นสองพัน ก็ตกประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทอะใช่ไหม
ครับ
สี่พัน ห้าพัน บาทน่าจะพอไหวไหมล่ะถ้าน่าพอไหว calculate ดูซิเงินยองเป็นเท่าไหร่ถ้าเก็บแบบนี้จะกลายเป็นหกล้านเก้าครับถ้าเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเก็บเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีโดยตัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จะเป็นหกล้านเก้าใช่ไหมซึ่งยังไม่พอไม่พอ จะไปคาดหวังผลตอบแทนเกินแปดในหลักการวางแผนการเงินไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะเป็นการประมาทมันจะเป็นการโอกาสได้มันยากเราคำนวณที่มีความเป็นไปได้สูงดีกว่าในเชิง return นะและจะทำให้หาเรื่องไปเสี่ยงสูงและไม่จำเป็นอ้าวเรามาปรับตรงไหนดีมาปรับตรงดูตรงปรับจากตัดจากรายได้เราเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหวไหมถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้าล้านสองเริ่มใกล้สิบล้านขึ้นอย่างตอนนี้
อา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หกพันสี่
หกพันสี่ร้อย ใช่ไหม
ใช่
สตาร์ทที่ หกพันสี่ร้อย คำถามคือเงินเดือน สามหมื่นสองพัน สะสม หกพันสี่ร้อย พอไหวกันไหม
อืม
บางคนก็บอกยากนะพี่แต่เอาจริงๆนะผมเคยเห็นหรือพวกเราเคยเห็นไหมเงินเดือน
<chuckles>
สามหมื่นสองพัน แต่ผ่อนรถเดือนละหมื่น หมื่นสอง
โอ้
เคยมีไหม
เยอะแยะ <chuckles>
เยอะแต่มันผ่อนรถอะผ่อนได้ผ่อนบ้านผ่อนได้ไหม
เออ
ได้แต่พอจะให้เก็บเก็บไม่ได้เว้ยเฮ้ย
<chuckles>
<laughs> แน่นอนหลายๆคนเป็นแบบนั้นนะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นในอดีตผมเคยผ่อนบ้านผ่อนรถรวมๆมาเกือบ สี่หมื่น ต่อเดือนนะแล้วพอพอผ่อนจบเก็บเงิน สี่หมื่น ต่อเดือนได้ไหมล่ะ
อือฮึ เก็บไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เหมือนกัน
<chuckles>
แต่ตอนนั้นที่เก็บไม่ได้เพราะว่าเรายังขาดความรู้ทางการเงินเพราะไม่ไม่มีความรู้ทางการเงินไม่มีแรงจูงใจว่าต้องเก็บเงินไปทำไมน่ากลัวไหมว่าถ้าเกษียณแล้วไม่มีเงินพอแล้วไม่มีไม่มีไอเดียเรื่องพวกนี้ไม่มี feeling เรื่องพวกนี้ไงเมื่อเลยไม่เก็บ ถ้ามี feeling แรงจูงใจพอมีหลายคนเก็บได้นะครับหลายๆคนนะครับที่เคยมาฟังสัมมนาการวางแผนการเงินกับพวกเราที่เราจัดประจำอยู่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพตอนนี้นะครับอย่างรอบต่อไปเราจะจัดวันที่เท่าไหร่นะพี่นิกจัด
สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเจ็ด ครับ เดือนกุมภานี้
อ่าสิบกุมภานะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนกุมภานะครับซึ่งจะจัดที่แมคโดนัลด์ห้องประชุมของแมคโดนัลด์พาซิโอรามคำแหงนะครับในเวลาบ่ายโมงถึง
อา
สิบหกนาฬิกาสามชั่วโมงนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาเช่นกันจัดที่แมคโดนัลด์แต่เป็นแมคโดนัลด์สาขากลาสเฮาส์รัชดานะครับ
วันที่ อา
อันนี้จะเป็นตอนเย็นเลิกงานเวลาหกโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งสะดวกที่ไหนเวลาไหนนะครับก็สามารถจองยังไงนะพี่นิก
ก็เดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ก็แอดมาได้นะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อ อยากจะมาสัมมนานี้นะครับ
ครับราคาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
แค่ อ่า คนละ พันห้าร้อย แล้วกัน จบ
นะคนละพันห้านะพันห้านี้อาหารเครื่องดื่มในแมคโดนัลด์ไม่อั้นครับ
ๆ ใช่ครับ กินกันไปคุยกันไปจอย ๆ ครับ เรียนกันสนุกสนาน แฮปปี
อ่านะครับก็จองไม่ได้นะครับโอเคก็จะมีพื้นฐานเรื่องการวางแผนการเงินพวกนี้นะครับโอเคนี่เรามาดูนะครับดูต่อทีนี้คนนี้นะสมมุติต้องการสักสิบห้าล้านต้องทำยังไงล่ะใช่ไหมเราดูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หกพันสี่ร้อย สตาร์ทเริ่มต้นไหวไหมถูกปะ
ครับ
ถ้ามันมีแรงจูงใจบางผมก็เก็บไหวผมเคยเจอเด็กเงินเดือน สามหมื่นหกพัน มันเก็บหมื่นต่อเดือนนะ
อืม
เออที่เคยมาฟังสัมมนาเรานะ
ครับ
โอ้เก่งมาก
ใช่ๆ
แล้วก็โชว์เลยให้ดูนี่อาจารย์ดูเลยในแอปแบงค์เนี่ยทุกๆเดือนเขาก็จะตัดจากออมทรัพย์นะโอนไปไว้ที่ฝากประจำเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นนะก็เรียกฝากเป็น
ๆ
ดี ซี เอ ไงแล้วบางคนก็มีในออมทรัพย์โชว์ห้าหกล้านสิบล้านแล้วอายุเพิ่งสี่สิบกว่าก็มีนะที่มาฟังสัมมนาพวกเราเนี่ยก็ทำได้ดีพวกนี้มีทั้งวินัยซึ่งวินัยมาจากเป้าหมายทางการเงินก่อนถูกไหมแต่สมมติเคสนี้สมมติเคสนี้นะก็จะวางแผนบอกว่าถ้าเกษียณถ้ามีสักสิบล้านสิบห้าล้านนี่แบบเนี้ยผลเริ่มใกล้เคียงยังเริ่มใกล้เคียงสิบล้านแล้วนะใช่ไหม
ครับ
แต่สมมติเราลองยกนะถ้าเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
อา
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จะเป็นเท่าไหร่ครับลองดูนะครับก็ได้ประมาณ
โอ้
สิบเอ็ดจุดห้า ล้านที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณถ้า เจ็ดแปดพัน ต่อเดือนไงใช่ไหม
ครับ ใช่
ก็ใกล้เคียงกันผ่อนรถคันเล็กๆนะ
อืม
แต่นี่คือการผ่อนอนาคตที่มั่นคงไว้ตอนเกษียณเลยเราพูดถึงว่าเริ่มต้นที่เท่านี้แล้วปรับเพิ่มไปตามรายได้สักประมาณเฉลี่ยสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่ปรับเพิ่มขึ้นนะแต่ถ้าสมมติเราสามารถเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ทุกๆปีปรับเพิ่ม
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเกษียณต่อเกษียณจะเป็นเท่าไหร่ครับอ่าขึ้นไป สิบสองจุดแปด เริ่มใกล้ สิบห้า ล้านขึ้นมายังครับเริ่มใกล้ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแล้ว เริ่มเห็นความจริง
เออเริ่มเป็นความจริงถูกไหมนะครับหรือบางคนไปฮะเอ๊ที่จริงบางคนพอคำนวณรายได้ผมเคยเจอนะพอคำนวณรายได้เฉลี่ยย้อนหลังอัตราการเพิ่มของรายได้หลายๆคนนะเพิ่มมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่นะ
อืม
บางคนมาจากการปรับตำแหน่งบางคนมาจากการปรับเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วยิ่ง
มีก็เพิ่มได้
พวกบางคนขยันหน่อย เอ่อ ตกเย็นตกดึกมาค้าขาย ขายของออนไลน์ อย่างเงี้ย โอ้โฮ กระโดดพรวดพราด
ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นสมมติเราถ้าปรับเพิ่มไปสัก หกเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเราเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นสองพัน ใช่ไหมครับแล้วเฉลี่ยต่อปีเราจะเพิ่มการออมไป หกเปอร์เซ็นต์ ปรับเพิ่มการออมเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จากปีล่าสุดทุกๆปีเราปรับเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ นะมาดูว่าเงินจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับคราวนี้จะกลายเป็น สิบสี่จุดสองห้า ล้านใช่ไหมใกล้เคียง สิบห้า ล้านยังตอนนี้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้เริ่มใกล้ สิบห้า ล้านนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนต้องคำนวณแบบนี้ก่อนดูก่อนแล้วว่าข้อแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณ เจ็ดแปดพัน ต่อเดือนเนี่ยเราทำได้ไหมต้องตัดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างถ้าจะต้องทำแบบนี้นะครับที่ไม่จำเป็นออกไปฉะนั้นปรับเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ สมมติปีนี้ เจ็ดพันสี่ ก็เพิ่มประมาณ ห้าหกร้อย บาทต่อเดือนในปีหน้าหนักเกินไปไหมที่จะเพิ่มแบบนั้นถ้ารายได้เพิ่มเราก็ปรับเพิ่มตามแต่เพิ่มมากกว่าก็ปรับเพิ่มมากกว่าไปเลยครับจากนั้นผลตอบแทนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นไปได้ไหมอันนี้ต้องไปศึกษาหาความรู้ในการที่จะเลือกสินทรัพย์ที่จะลงทุนเช่นกองทุนรวมก็ทำได้ไหม แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ้ายาวๆยี่สิบกว่าปีหาได้ไหมถ้าหาได้เรามีโอกาสที่จะเข้าใกล้เคียงแบบนี้ได้นั้นทั้งหมดจะขึ้นอยู่ที่ความรู้เรื่องยากที่ไม่เคยทำได้หลายๆคนที่ทำได้มันเกิดจากสองสาเหตุหนึ่งต้องการทำมันจริงๆเพราะรู้ว่ามันสำคัญและจำเป็นเราลองไปคำนวณดูนะครับณวันที่เราอายุมากแล้วถ้าทำงานไม่ไหวหรือไม่ต้องการทำงานต่อเราควรต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอใช้ได้ในแบบต้องไม่ดิ้นรนทำงานมากนักหรือไม่ทำงานเลยก็ได้
อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่ต้องคิดก่อนเลย
อืมคิดก่อนพอคิดเสร็จถ้าเห็นจำเป็นมันสำคัญกับเราเราต้องทำยังไงเราควรต้องการเงินออมเงินยังไงออมเท่าไหร่แล้ววางในสินทรัพย์อะไรควรจัดสรรยังไงทั้งหมดอยู่ที่ความรู้พื้นฐานในการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลนะครับยิ่งอยากรู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็นอกจากติดตามช่องพวกเราไปแล้วนะครับแนะนำนะครับมาพบกันในงานสัมมนาซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกเดือนอย่างถ้าใครที่ดูคลิปนี้ทันเดือนมกราหรือกุมภาก็จะพบว่าเจอกันในวันที่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดกุมภาเลือกวันใดวันหนึ่งนะไม่ต้องมาทั้งสองวันนะขอวันเดียวก็วันเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้แล้วปรากฏมาดูปลายกุมภาไปแล้วก็ติดตามต่อว่าเดือนถัดๆไปเราจัดกันวันที่เท่าไหร่สถานที่ไหนบ้างนะครับ
ใช่ครับ ก็ add ไลน์มาถามได้ครับ
ครับนะครับเอา add ไลน์ที่พี่นิโก้ทิ้งไว้นี่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆเลยก็ดีนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดี